ต้องเดินต่อแถวกันด้วยเหรอ
ไม่ใช่ไปเปลี่ยนชุดว่า
ดีเสียงผมปะ
ได้ยินครับได้ยิน
ไทฮีพูดหน่อย
เหี้ยแล้วก็เลือดข้าง
ชาว ไอชาว
ก็มันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิดกันเนาะเรื่องพี่เรื่องของตัวนี้ด้วย
วันนี้ยังคุยกันอยู่เลย
ซีนอตแล้วซีนอตไหน งานศพแม่ตัวเองไม่มาว่างั้น
มาก็ ข่าวที่เราจะแจ้งคือเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะมีสมาชิกใหม่มา อีกหนึ่งคน แล้วก็อีกเรื่อง
มีการ test อะไรบ้าง
พรุ่งนี้เหรอ
ไม่ผมหมายถึงตอนที่จะรับเข้าเนี่ยมีการ test อะไรมาบ้างแล้ว
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการรับน้องด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากแจ้งก็คือ เดี๋ยว เริ่มวันจันทร์เราจะมีการส่งเงินแดงเพิ่มนะครับ2 วัน1,000ก็ได้นี้มาประมาณสักเนี่ยเหมือนเดิมไม่ได้รวมตัวสัก2 ทุ่ม เราจะมาต้อนรับสมาชิกใหม่แล้วเราจะพาสมาชิกใหม่ไปรับน้องกันหน่อย
เลี้ยงไหวแน่นะ
ครับ
ระวังเหลือแต่เขือนะครับ
ระวังจะกัดก้อนเกลือกินไปกับผู้หนูนะ
เอา ผมก็ทำงานทุกวัน
ดีมากเลยครับพี่ ก็หนูขอคิดดูก่อนได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
หนูกลัวจะแบบ เป็นภาระพี่อยู่นะ
ใช่เดี๋ยวพี่ปวดหัวเวลาไป ปั่นคนอื่นนะ
ไปปั่นคนแต่อย่าไปหาเรื่องก็พอแล้ว
เมื่อวานไปคุยไปปั่นหมอไล่ถีบรถพังเลย
ใช่หมอจะเอาหนูเอ๋อด้วยเมื่อวานอ่ะ
ไปแกล้งหมอทำไม
ไปชุบหนูด้วย
อย่าไปทำหมอดิ
หมอไม่เอารถไปขี่แล้วหมอไม่ยอมซ่อมให้เลยบอกว่าไม่ต้องซ่อมเดี๋ยวไปซ่อมเองหมอก็อะไรคิดอะไรก็ไม่รู้ พูดไม่รู้เรื่อง ไม่ค่อยรู้เรื่องเลยหมออ่ะ หมอไม่รู้หมอหรือโจรไม่รู้กลัว
งั้นก็ คิดก่อนก็ได้นะ
ได้ครับ
เดี๋ยวแล้วก็
พี่เอาเบอร์ไว้ง่าย
โอเค แล้วถั่วเข้มเอ้ยไม่ใช่ ถั่วต้ม
อะไรเหรอเข้มจะพี่ จำชื่อน้องไม่ได้หรอ
ถั่วต้มถั่วต้ม
เท่าเทียมกันทักทายกันทุกครั้งเวลาเจอกันนะครับ 3ข้อที่3ก็คือเราต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อคนในครอบครัวข้อที่4ยอมรับฟังคำตักเตือนและความคิดเห็นคนในครอบครัวไม่ควรเอาความคิดเห็นตัวเองเป็นที่ตั้ง ข้อที่ 5 ห้ามทำ story มั่วต้องคุยกันหรือปรึกษากันก่อนกับคนในครอบครัวนะครับ
ครับ
ส่วนข้อที่ 6สำคัญเลยคือทศกัณฐ์จะไม่ทำร้ายกันไม่ว่าร่างกายหรือจิตใจโอเคนะ
ครับคบกันด้วยป่ะ
อะไรนะนั่นมันกฎของหัวใจครับเราห้ามไม่ได้
เฮ้ย
เมาอ่ะเมา
เฮ้ยมีคนตายนะ
รอหมอก่อนรอหมอก่อน
มึงกันเนี่ย
พร้อมยัง ไม่ที่ผมไปทำนี่คือแบบว่า
ครับ
เราจะได้รู้ว่ารอบนึงเนี่ยมันยากแค่ไหนเราจะได้ไม่กล้าทำผิดกันแต่พฤติกรรมมืดก็คือแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือออมต้องยอมรับฟังคำติเตียนของผมด้วยนะครับ
ครับครับ
ครับต่อไปจะเป็นการสานสัมพันธ์กันในครอบครัววิ่งรอบกีนะไป
เอาดิเอาเชี่ยอะไรล่ะ
เอาละครับจังหวะนี้
วิ่งครับ
โอ้ยบิลเลียนอะไรวะเนี่ยชะลอน้อย
กูตายแน่พี่กูตายแล้ว
เฮ้ย
มาดิมาดิมาดิคุณแบทมาดิมาดิดิเอาดิ
พี่ตูน
มาดิ
ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า
ไหวครับรอคนข้างหลัง
เฮ้ยเสือเสือวิ่งไหนไปข้างหลังเสือเสือ
ในเสือไม่เห็นปะ
ข้างหลังอะข้างหลังอะเมื่อไหร่ที่เราดู
อย่าเลยยี่จะตายหมด
เลยโดนกัดดิตาย
โอ้เดินกันเป็นบอยแบนด์แล้วเกิน
ชิวๆอ่ะชิวๆอ่ะเขาอ่ะชิวๆมากอ่ะดูเลย
เป็นไงบ้างรอบอากินะทุกคนขอความรู้สึกหน่อยเป็นไงบ้าง
ครับ
ครับสนุกครับ
เหนื่อยครับเหนื่อยครับ
ครับ
ขี้เกียจครับ
สนุกครับสนุกครับ
เมื่อยไหมเมื่อยไหม
เหนื่อยครับ
สนุกครับสนุกครับ
นี่แหละถือว่าถือโอกาสได้พาทุกคนมาลองแล้วก็ทีหลังก็อย่าทำผิดโอเคไหมเพราะถ้าทำผิดพี่จะพูดให้รอบกินะแค่นั้นแหละ
โอเคถึงเวลาแล้วครับเลิกงามยามดีของ
มา
พี่ออม
ครับ
และเราจะเตรียมกัน
ตอนเช้าด้วย
เข้าสู่พิธีการรับเสื้อแก๊ง
เหมือนรู้อ่ะ
ครับ
ก่อนอื่นต้องถอดเสื้อก่อน
เฮ้ยไม่ต้อง
ทำอะไร
เฮ้ย
ไอ้หวาน
แท้ลงดิแท้
ขั้นตอนการรับเสื้อแก๊งถ้าเป็นผู้ชายเขาจะเป็นทุกคนนะถ้าเป็นผู้ชายจะโดนเอานิ้วโลกคอแต่สำหรับผู้หญิงไม่เป็นไรผมยกให้
ครับ
เพราะว่าออมเป็นผู้หญิงไงรับเสื้อแก๊งแล้วเดี๋ยวเจอกันบ้านแก๊งไป
ครับ
พา
มาริโอผู้พี่
ร้านเลยกันนะ
เดี๋ยวสักครู่นะ มึงทำอะไรของมึงเนี่ยนี่ ไปสู่สุคติไว้เพื่อน
มันก็รู้แหละมันไม่ดีอะพี่ก็ไม่ต้องพูดหรอก เขาอยากไปก็ปล่อยเขาไป เขาห้ามอะไรไม่ได้แต่เราก็อยู่ของเรากันต่อไป เพราะพี่เขาก็ไม่ได้ให้เราไปตามแล้วปะ กระโดดน้ำตายตรงสะพานไง ป้าก็ทำงานอย่างเดียวป้าก็รู้นะว่าไปกระโดดน้ำอยู่แต่ว่าป้าก็ไม่คิดว่า กระโดดจริง เห็นยังยืนอยู่ตรงสะพานนั่นอยู่เลย
ไป
เข้ามาแล้วก็เก็บไปตัวเอง
อย่าแค่อยู่คบๆเขาไว้โอเคนะ ถ้าใครที่พอคัดคนหรือดูรู้สึกว่าโอเคก็ลองมาเสนอผมได้ขอแบบคุยรู้เรื่องนะคงเข้าใจนะความหมายที่ผมพูดคือแบบไหน ว่าพี่อยากจะกำชับเงินแก๊งอยากให้ส่งกันเป๊ะๆทุกวัน ให้มันมีระเบียบ ออกมาสายนะ
เลขอะไรครับบอส
ไปวิ่งครับ
อะไรคือเลขอะไร
ไม่ต้องถาม
โดนทำโทษครับมาสายโดนทำโทษครับ
ไปวิ่งอ้อมสระน้ำ10 ที
โดนทำโทษ
มาสายนะ
ไปวิ่งอ้อมสระน้ำ
มาสาย
ได้ลอยบาลองอยู่
เงียบเงียบเงียบ
แล้วก็พรุ่งนี้ เหมือนเดิมนะครับพรุ่งนี้และวันต่อไป นัด2 ทุ่มก็คือ2 ทุ่มให้ตรงเวลานะครับ โอเคบอ
ครับพี่ครับขอโทษครับ
แลมโบใครอะอย่างสวยเลยแลมโบใครอะ
มาก็ไปอยู่แต่ถ้าเกิดใครมีธุระจริง ๆ หรือ สุดแบบว่าธุระจริงๆอ่ะบอกได้ มาส่งเงินแก๊งกันดีกว่า
ส่งเลยผมคนสุดท้าย